วันนี้รายการในดวงใจนิรันดร์ครับขอร่วมเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงหนึ่งในพระราชกรณียกิจที่สำคัญครับที่พระองค์ท่านมีต่อประสบนิกรชาวไทยในตอนสำคัญในชื่อว่าน้ำพระทัยสมเด็จพระพันปีหลวงต่อมูลนิธิช่วยคนปัญญาอ่อนแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์วันนี้มีหนึ่งแขกรับเชิญครับท่านเป็นประธานมูลนิธิช่วยคนปัญญาอ่อนแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ดร.สายสมวงศาสุลักษณ์ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ฟังรายการทุกท่านด้วยนะคะท่านผู้ชมด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอเรียนถามท่านดร.สายสมนะคะถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระพันปีที่ทรงมีต่อมูลนิธิช่วยคนปัญญาอ่อนแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ค่ะเป็นอย่างไรบ้างคะ
ค่ะคือมูลนิธิเนี้ยค่ะสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะคะพระพันปีท่านทรงมีพระเมตตาต่อผู้พิการทางสติปัญญานะคะตั้งแต่พ.ศ. 2505 ค่ะในยุคนั้นเนี่ย 2505 ก็คงมีผู้พิการสติปัญญาเป็นจำนวนมากแล้วสมัยนั้นก็คือท่านผู้หญิงหม่อมงามจิตบุรฉัตรค่ะนำความขึ้นกราบบังคมทูลขอ พระเมตตาแล้วก็จะทำยังไงที่จะช่วยเด็กๆพิการสติปัญญาเหล่านี้นะคะซึ่งในปี 2505 นั้นเนี่ยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ท่านทรงรับ มูลนิธิช่วยคนปัญญาอ่อนแห่งประเทศไทยอยู่ในพระบรมราชินูปถัมภ์ซึ่งเป็นการเริ่มต้นปีเดียวกันกับที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านทรง รับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ค่ะปีเดียวกันเลยค่ะ 2505 มาถึงวันนี้นี่ก็คือ 63 ปีแล้วนอกจากที่สมเด็จพระพันปีท่านมีพระเมตตาต่อผู้พิการทางสติปัญญาท่านให้ช่วยเหลือนะคะเด็กที่พิการสติปัญญาทุกวัยไม่ใช่เฉพาะเด็กนะคะแต่เป็นหนุ่มเป็นวัยกลางคนจน ในความพิการทุกระดับนะคะนอกจากช่วยเด็กแล้วเนี่ยช่วยผู้พิการทางสติปัญญาแล้วช่วยไปถึงครอบครัวด้วยเพราะฉะนั้นมูลนิธินี้ก็เลยทำงานครอบคลุมนะคะสืบสานพระราชดำริของพระองค์ท่านมายาวนาน 63 ปีค่ะและพระองค์ท่านเนี่ยทรงมีพระราชดำริให้ตั้งโรงเรียนนะคะมีโรงเรียนปัญญาวุฒิกรซึ่งก็ตั้งมา 40 กว่าปีแล้วค่ะโรงเรียนปัญญาวุฒิกรก็จะให้ทรงให้รับเด็กตั้งแต่5 ขวบนะคะจนถึง 18 ได้เรียนในระดับชั้นประถม 1 ประถม 6 ด้วยพระองค์ท่านทรงมั่นพระทัยและก็เชื่อว่าเด็กๆที่พิการสติปัญญาเนี่ยสามารถพัฒนาได้
ค่ะ
สามารถที่จะช่วยเหลือให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นได้เรียนรู้ได้นอกจากนั้นเมื่อประมาณ 40 ปีเช่นกันท่านก็ทรงเปิดศูนย์ฝึกอาชีพปัญญาคารค่ะก็แปลว่าเมื่อพระองค์ท่านทรงรับอยู่ในพระบรมราชินูปถัมภ์แล้วพระองค์ท่านยังทรงติดตามถึงพัฒนาการแล้วก็ทรงมั่นพระทัยว่าเด็กเหล่านี้เมื่อถึงระดับหนึ่งก็จะสามารถฝึกอาชีพได้เพราะฉะนั้นทางมูลนิธิก็รับแนวพระราชดำริมาสานต่อใน 63 ปีที่ผ่านมานะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อประมาณปี 2534 พระองค์ท่านทรงมี แนวพระราชดำริว่าให้เปิดโครงการอาสาสมัครนะคะเพื่อ อาสาสมัครในโครงการพระราชดำริเพื่อออกเยี่ยม
ครับ
ค่ะ
น้องๆที่พิการสติปัญญาตามบ้านค่ะโดยอาสาสมัครจะต้องได้รับการอบรมว่าการที่จะเข้าใจการที่จะดูแลการที่จะสื่อสารกับน้องๆแล้วก็ครอบครัว เพื่อจะได้รับการพัฒนาได้รับการช่วยเหลืออย่างทั่วถึงค่ะทุกวันนี้เราก็มีการอบรมอาสาสมัครในแนว ในโครงการพระราชดำริของพระพันปีเนี่ยมาตลอดค่ะ
ครับ
ค่ะ
จะเห็นว่าพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านนะครับที่มีต่อมูลนิธิช่วยคนปัญญาอ่อนนี่มีมากมายเหลือเกินอยากให้ท่านด็อกเตอร์ได้ช่วยเล่าเรื่องของพระราชกรณียกิจสำคัญสำคัญที่มีต่อคนที่เป็นคนช่วยเหลือต่างๆเหล่านี้ครับท่าน
ค่ะ ค่ะคือในอดีตนะคะ เด็กเหล่านี้ค่ะถูกคิดว่าไม่มีค่า
อืม
ถูกคิดว่าช่วยตัวเองไม่ได้บ้านไหนที่มีลูกพิการสติปัญญาก็จะแบบ บางคนถ้าใช้ศัพท์สมัยใหม่ก็จะบูลลี่
ครับ
หรือว่าพูดจา
ค่ะ
ให้ทำร้ายจิตใจพูดเป็นบางบ้านเนี่ยเอาลูกไปซ่อน
อืม
ข้างหลังบ้านเอาไปอยู่ในห้องมืดเพราะไม่อยากอายคนจะไม่พาลูกที่พิการสติปัญญาจูงไปไหนออกสังคมแต่พระเมตตาของสมเด็จพระพันปีอะค่ะท่านบอกให้ทุกคนว่าให้ทำความเข้าใจไม่ต้องให้ถือเป็นเรื่องอับอาย
อืม อืม
ให้เด็กเหล่านี้ได้มีพัฒนาการต้องไปเยี่ยมที่บ้านต้องเอาเด็กเหล่านี้เข้าสู่ระบบความช่วยเหลือดังนั้นค่ะท่านให้ขยายศูนย์ของมูลนิธิเนี่ยนะคะ ในยุคต้นๆเนี่ยมีถึง 7-8 แห่งเลยนะคะ
ครับ
ตั้งแต่แรกเริ่มเพราะท่านทรงเห็นว่าทางเหนือก็มีเด็กพิการแบบนี้เยอะค่ะท่านก็ทรงมีพระ
อืม
ราชดำริให้ตั้งที่ เชียงใหม่ค่ะที่อำเภอสารภีค่ะเป็น
ครับ
ค่ะ
ศูนย์เหนือรองรับ 17 จังหวัดภาคเหนือต่อมานะคะก็มีพระราชดำริให้ตั้งศูนย์ภาคใต้ที่สงขลา
อืม
รองรับ 14 จังหวัดภาคใต้ค่ะ
ครับ
และต่อมาท่านก็โปรดให้ตั้งที่อุดรค่ะเป็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะก็ถือว่าไปช่วยรับเด็กที่จะเอานำเด็กมาพัฒนาเนี่ยใน
ครับ
3.3 ภูมิภาคแล้วนะคะแล้วนอกจากนั้นที่กรุงเทพเนี่ยค่ะท่านก็ทรงโปรดโรงเรียนปัญญาวุฒิกรให้เป็นโรงเรียนนะคะส่งแนะนำส่งให้หลักสูตรส่ง ให้การดูแลต่อเนื่องแล้วก็มีศูนย์ฝึกอาชีพโดยที่ท่านวางพระนโยบายเลยว่าถ้าจบจากโรงเรียนปัญญาวุฒิกร อายุ 18 ก็ส่งต่อที่ศูนย์ฝึกอาชีพปัญญาคารเป็นระบบไปเลยค่ะเหมือนเด็กได้รับ
อืม
ค่ะ
การเทรนได้รับการพัฒนาตั้งแต่ป
อืม
.1 ถึงป .6 โรงเรียนนี้จะดูแลได้ตั้งแต่
ครับ
5 ขวบจนถึง 18 แต่ว่าเราต้องเข้าใจว่าเด็กที่พิการสติปัญญาอาจจะเรียนป .1 2 ปีก็ได้อาจจะเรียนป .2 3 ปีก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่ยังไงก็ตามเมื่อจบจากโรงเรียนปัญญาวิทยากรก็สามารถส่งต่อไปที่ ศูนย์ฝึกอาชีพปัญญาคารได้เลยค่ะน้องก็จะได้รับการเทรนในสิ่งที่น้องถนัดค่ะแล้วในปัจจุบันนะคะพี่สายสมก็เลยมาสานต่อถึง
อืม
จ้างงานการหา ผู้จ้างนะคะไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนนะคะตามมาตรา 33 35 ให้จ้างงานน้องๆที่ได้รับการฝึกอาชีพค่ะเหมือนเป็นการที่สานต่อโครงการในพระราชดำริของสมเด็จพระพันปีรวมทั้งมาต่อยอดให้เด็กเหล่านี้ได้รับมีเงินเดือนนะคะซึ่งน้องก็ไม่ได้ใช้เงินเดือนเพราะ
ค่ะ
อืม
น้องผู้พิการสติปัญญาเนี่ยจะทอนเงินไม่เป็นนะคะไม่รู้จักเงินผู้ปกครองเขาจะได้รับเงินก็เลยย้อนกลับไปใหม่ว่าต่อไปนี้ถ้าครอบครัวไหนมีลูกหลานพิการสติปัญญาก็จะไม่รังเกียจไม่ด่าทอ
ครับ อืม อืม
ไม่ทำร้ายจิตใจเขาไม่ทุบตีหรืออับอายเพราะเด็กเหล่านี้ถ้าได้รับการพัฒนาจากมูลนิธิแล้วในโครงการพระราชดำริของสมเด็จพระพันปีแล้วเขาจะเติบโตไปจนสามารถฝึกอาชีพได้และ มีรายได้จากการจ้างงานเดือนละ 9,900 บาททุกคนผู้ปกครองเป็นคนเปิดบัญชีน้องทำงานแต่ผู้ปกครองได้เงินค่ะนี่ก็คือพระเมตตาพระมหากรุณาธิคุณซึ่ง
ค่ะ
อืม
พระองค์ท่านทรงมีพระวิสัยทัศน์กว้างไกลซึ่งเหมือนหยิบออกชีวิตที่ไม่มีค่าแล้วค่ะในบรรดาความพิการนะคะที่สายสมขอกราบเรียนตรงนี้เลยว่าพิการสติปัญญาเนี่ยค่ะด้อยค่ามากที่สุดเพราะว่า
อืม
ตาบอดเนี่ยค่ะสมองเขาจะดีเขาจะเรียนจบเป็นด็อกเตอร์ได้เป็นวุฒิสมาชิกเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยได้ผู้พิการทางการได้ยินเนี่ยปัจจุบันมันมีสื่อภาษามือทีวีทุกช่องก็จะมี window สำหรับสื่อภาษามือน้องก็จะได้เรียนรู้ได้เข้าใจได้มีสังคมได้มีการพัฒนาหรือพิการแขนขาปัจจุบันนี้แขนขาเทียมดีมากสามารถเป็นนักวิ่งทีมชาติขาเทียมวิ่งได้เร็วนะคะหรือว่ามือแขนเทียมอะไรเนี้ยก็สามารถหยิบจับทำงานได้แต่พิการสมองค่ะในวันนี้ยังไม่มีใครผ่าตัดเปลี่ยนสมองเอาสมองที่ปกติมาแทนที่เพราะฉะนั้นพิการสมองพิการสติปัญญาเป็นพิการที่รุนแรงที่สุดในการรับรู้ในการใช้ชีวิตค่ะต้อง
อืม อืม
ค่ะ
ถือว่าพระมหากรุณาธิคุณของพระพันปีรวมทั้งพระเมตตาของพระองค์ท่านนั้นเนี่ย สร้างชีวิตคืนชีวิตให้เด็กๆเหล่านี้ค่ะกลับมาเป็นคนโดยสมบูรณ์แม้ว่าเขาเกิดมาไม่สมบูรณ์
ค่ะ
แม้ว่าเขาเกิดมาอาภัพแม้ว่าเขาเกิดมาบางคนพูดไม่ได้นะคะพูดไม่ได้เคลื่อนไหวไม่ได้ขาผิดรูปกล้ามเนื้ออ่อนแรงแขนขาลีบขาบิดกลับค่ะแต่ว่าพระองค์ท่านก็ทรงมีพระเมตตาให้มูลนิธิเนี้ยรับแล้วก็นำมาพัฒนาเราก็มีทั้งการทำกายภาพมีการทั้งส่งไปผ่าตัดมีทั้งการฝึกพูดมีทั้งการฝึกการรับรู้บางคนนี่ก็จะกลัวความมืด บางคนก็จะ เอามือตีหัวตัวเองหรือเอาหัวโขกกำแพงทำอะไรซ้ำๆมันมีทุกระดับความพิการค่ะตั้งแต่แรกเริ่มค่ะสมเด็จพระพันปีท่านรับสั่งเลยว่าให้มูลนิธินี้ดูแลช่วยเหลือทุกระดับความพิการค่ะและก็ทุกวัยเพราะฉะนั้นไม่ใช่เฉพาะเด็กเล็กหรือไม่ใช่เฉพาะ
ค่ะ
หนุ่มสาวแม้แต่อายุมากมูลนิธิก็ยังช่วยเหลืออยู่ค่ะ
ค่ะในส่วนของพระราชดำริในการก่อตั้งมูลนิธิช่วยคนปัญญาอ่อนแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ค่ะนำประโยชน์มาให้กับคนพิการทางด้านของสติปัญญาอย่างไรบ้างอะคะ
ค่ะ ก็พัฒนาจากที่ไม่รู้เรื่องเลย จากที่ เหมือนไม่มีตัวตนนะคะจะพัฒนาจากที่พูดไม่ได้เดินไม่ได้ สื่อสารไม่ได้ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ค่ะอย่างที่เอามาฝึกอย่างที่โรงเรียนเนี่ยนะคะ
ค่ะ
บางทีพี่เข้าไปดูเนี่ยครูบอกว่าดีใจจังเลยน้องมาอยู่ได้2 เดือนวันนี้ทานข้าวเองได้แล้วพี่ก็งงว่าไอ้การตักข้าวเข้าปากมันยากยังไง คือน้องที่พิการสติปัญญาเนี่ยค่ะน้องจะมือไม้สั่นไม่เสถียรนะคะเพราะฉะนั้นการตักข้าวเข้าปากค่ะก็จะตักไปที่หู
อืม ครับ อืม
ตักไว้ที่คอหรือที่คางหรือก็ทิ่มไปที่หน้าผากช้อนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยกว่าจะฝึกให้ทานข้าวตักข้าวช้อนนี้ให้เข้าปากเป็นเดือนนะคะ เพราะว่าน้องมือสั่นแล้วก็ไอ้ความมั่นคงหรือเดินเนี่ยเหมือนกันค่ะน้องก็จะเดินเซ
ค่ะ
ตอนหลังเนี่ยเราฝึกอาชีพน้องมาเป็นบาริสต้าเราเปิดร้านกาแฟเล็กๆนะคะ
ครับ
ตอนนี้มี8 สาขาในสาขาแรกแล้วในเดือนแรกๆเนี่ยวันแรกๆอาทิตย์แรกๆเนี่ย2 แก้วแก้วที่3ก็หกขม้ำข้ามขเบนค่ะน้องก็เดินเซค่ะก็เททิ้งกระจายแล้วก็บอกไม่เป็นไรนะลูกไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเอาใหม่ พี่สายสมจะบอกทุกคนว่าด้วยพระเมตตาของพระพันปีท่านมั่นพระทัยว่า เด็กเหล่านี้พัฒนาได้นั่นเราต้องใจเย็นแล้วก็ต้องเข้าใจเขาให้โอกาสเขาค่ะเพราะฉะนั้น ทุกศูนย์ของทุกศูนย์ของเราจะมีบุคลากรที่ดูแล
ครับ
แล้วก็ต้องใจเย็น ที่จะอดทนอยู่กับพวกเขาได้บางทีเราก็จะต้องบอกว่าเด็กที่ดีๆลูกคนปกติเนี่ยที่ดื้อๆเนี่ยบอกคำนึงก็ไม่รู้เรื่องพูด3 คำก็จะทำหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเด็กที่พิการสติปัญญาเนี่ยบางครั้งเราอาจจะต้องพูดซ้ำๆสอนซ้ำๆทำซ้ำๆอาจจะเกิน5 ครั้งเกิน10 ครั้งก็ต้องทำค่ะเพราะว่ายังไงก็ตามสุดท้ายเป้าหมายเขาได้รับการพัฒนาแล้วเขาจะมีชีวิตที่เปลี่ยนไปค่ะเขาจะพูดได้เขาจะสื่อสารได้เขาจะเดินทรงตัวได้ดี
ครับ
บางคนนี่เดินเซตกน้ำตกท่าก็มีค่ะเด็กของเราเมื่อก่อนที่เรายังไม่ได้เข้าไปดูแลและรับมาอยู่ที่ศูนย์อยู่ที่มูลนิธินะคะน้องจะตกน้ำตายกันเยอะนะคะ
อืม
พัฒนาบ้านใครอยู่หรือเดินผ่านริมคลองเนื่องจากน้องเขาเดินเซเดินไม่เสถียรนะคะ เขาปัดไปปัดมาก็จะตกน้ำตายมีเยอะค่ะในกรณีแบบนี้ดังนั้นในช่วงเวลา
ค่ะ
63 ปีนับแต่ที่มีพระมหากรุณาธิคุณให้ก่อตั้งมูลนิธิขึ้นมาเนี้ยนะคะและทรงรับอยู่ในพระบรมราชินูปถัมภ์ทางมูลนิธิก็สืบสานพระปณิธานมาโดย ทำอย่างเต็มที่จนวันนี้ค่ะเราได้ดูแลทั่วประเทศเนี่ยนะคะ 5,000 กว่าคน ถ้าอยู่ที่ศูนย์ต่างๆสาขาต่างๆที่พระองค์ทรงมีพระดำริริเริ่มไว้เนี่ย600 กว่าคนนะคะแล้วก็อยู่ตามบ้าน 5,000 กว่าคนเนี่ยก็คือเราจะต้องส่งทั้ง วีลแชร์แพมเพิร์ส อาหารทางสายยางวันคนหรือว่าส่งให้ไป เป็นค่ารถไปหาหมอเพราะเด็กส่วนใหญ่พิการสติปัญญาจะชักค่ะชักประจำก็ต้องไปรับยาแก้ชักทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมาจากที่พระเมตตาที่ทรง ก่อตั้งไว้ที่ทรงมีพระดำริเริ่มไว้แล้วก็ให้ พระราชทานนโยบายและแม้แต่ตอนหลังที่พระองค์ทรง มีพระชนมากขึ้นแล้วก็ ท่านก็มอบให้สมเด็จพระเทพนะกรมสมเด็จพระเทพได้ทรง สนับสนุนต่อเนื่องมานะคะ
ครับ
ค่ะ
ในฐานะที่ดร.สายสมวงศาสุรักษ์ครับซึ่งท่านเป็นประธานมูลนิธิช่วยคนปัญญาอ่อนแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ท่านอยากที่จะสืบสานต่อยอดเรื่องราวดังกล่าวเหล่านี้อย่างไรบ้างต่อไปครับ
ค่ะเป้าหมายของพี่ก็คือต้องพยายามทำไงก็ได้ค่ะให้ช่วยน้องๆที่พิการสติปัญญาที่อยู่ชายขอบค่ะในช่วงนี้ที่จะออกเดินสายไปต่างจังหวัดไกลๆคือถ้าอยู่ในตัวเมืองหรือในที่เจริญแล้วก็จะมีโรงเรียนการศึกษาพิเศษซึ่งอันนั้นดีอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องไปช่วยน้องเพราะว่าการศึกษาพิเศษจะดูแลได้ดีแต่สิ่งที่มูลนิธิขยายวงออกไปก็คือน้องๆที่อยู่ชายขอบอยู่ตามชนบทไกลๆแล้วส่วนใหญ่อะค่ะน้องที่พิการสติปัญญาจะอยู่กับย่ายายหรือตาปู่ที่แก่แล้วแล้วก็ไม่ได้มีความรู้ที่จะดูแลน้องๆค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเราไปหยิบยื่นความช่วยเหลือเนี่ย รับมาอยู่ที่ศูนย์หรือไปให้ความรู้ให้ มีอาสาสมัครนะคะอสม.เข้าไปในพื้นที่แนะนำให้ย่ายายเนี่ยช่วยทำกายภาพให้หรือบอกวิธีที่จะดูแลเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะทำให้คุณภาพชีวิตน้องที่อยู่ไกลปืนเที่ยงแล้วก็ความช่วยเหลือของภาครัฐไปไม่ถึงนะคะจะได้รับการดูแลจากมูลนิธิเพิ่มมากขึ้นค่ะตอนนี้ที่ทำงานเชิงรุกอย่างเงี้ยก็ ถือว่าต้องใช้เงินถึงเดือนละ6 ล้านเลยนะคะถึงเดือนละ6 ล้านเลยเพราะว่าการออกไปยิ่งไกลแต่เราจะเหมือนเราช่วยชีวิตเขาเห็นทันตาค่ะจากที่เขาไม่มีอนาคตแล้วเราอยู่กับ ปู่ย่าตายายที่ยากจนด้วยแล้วก็ไม่มีความรู้ในเรื่องการดูแลแล้วก็ไกลมากที่จะนั่งรถเข้ามาในเมืองหรือจะมาหาหมออะไรก็ลำบากเนี่ยค่ะมูลนิธิก็ต่อยอดตรงนี้ขยายความช่วยเหลือออกไปมากขึ้นและก็สร้างศูนย์ในพื้นที่มากขึ้นค่ะอย่างเช่นจังหวัดไหนที่มีผู้พิการสติปัญญาจำนวนมากพี่ก็ตัดสินใจสร้างศูนย์เพิ่มมาก็เลยล่าสุดก็คือพิษณุโลกค่ะศูนย์ที่พิษณุโลกเนี่ยจะดูแลภาคเหนือตอนล่างเปิดไปเมื่อกลางเดือนกันยาที่ผ่านมาค่ะอันนี้ก็คือจะรับพิษณุโลกสุโขทัยนะคะ นครสวรรค์กำแพงเพชรตากเพชรบูรณ์เลย แถวนั้นจะได้รับการดูแลค่ะเป็นศูนย์ใหญ่เลยค่ะที่พิษณุโลกนะคะแล้วก็ตอนนี้กำลังสร้างซึ่งลำบากมากๆเลยเพราะว่าไม่มีงบประมาณแต่จำเป็นก็คือกำลังสร้างที่ปัตตานีค่ะ
ครับ
ตรงนี้ค่ะเป็นพระเมตตาที่พระพันปีท่านทรงเมตตา ชาวมุสลิมที่ยากจนแล้วก็เป็นแม่ม่ายอะค่ะสามีเสียชีวิตจากก่อการร้ายแต่มีลูกพิการนะคะก็เป็นจำนวนมากตอนนี้กำลังสร้างอยู่ที่ปัตตานีนะคะเพื่อจะดูแล
อืม ครับ
เด็กที่พิการกับครอบครัวที่พิการทางสติปัญญาที่เป็นมุสลิมอย่างเดียว3จังหวัดชายแดนใต้เลยค่ะก็คาดว่าศูนย์นี้จะเสร็จประมาณเดือนสิงหาปี69เนี่ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะซึ่งตรงนี้ก็จะช่วยในกลุ่มมุสลิมที่ทั้งยากจนทั้งมีลูกพิการทั้งเป็นแม่ม่ายซึ่งจากการที่เราออกเยี่ยมเคสค่ะลงพื้นที่ไปเนี่ยบางบ้านที่เราไปเยี่ยมค่ะก่อนที่เราจะไปเขาอดข้าวมา2 วันนะคะ
ครับ
แม่กับลูก3 คนแล้วมีลูกพิการแม่ก็เป็นรูมาตอยด์แล้วบางคนก็ตกงานด้วยไม่มีอาชีพลูกก็พิการบางคนต้องไปกรีดยางตอนกลางคืนผูกลูกไว้กับประตูลูกเดินไม่ได้ค่ะใช้กระเดิบกระเดิบทั้งหลายทั้งปวงที่พี่ใส่สมไปเจอพี่ก็จะนึกถึงพระเมตตาของพระพันปีค่ะว่าพระองค์ท่านมีพระเมตตาท่าน
อืม อืม
มีพระวิสัยทัศน์ว่าต้องช่วยให้ได้
ค่ะ
เมื่อเรามาสืบสานต่อเราต้องช่วยให้ได้ค่ะช่วยชีวิตคนเหล่านี้เมื่อช่วยเด็กแล้วเนี่ยผลมันก็จะดีไปถึงครอบครัวนะคะเพราะว่าหนึ่งครอบครัวยากจนถ้าลูกเขาไม่เป็นภาระลูกเขาช่วยตัวเองได้หรือลูกเขามีอาชีพฝึกอาชีพได้ได้รับการจ้างงานเงินทุกบาทจะกลับไปช่วยครอบครัวเขาด้วยนะคะ แต่ว่าก็ไม่ใช่จะทำง่ายค่ะเพราะว่าในภาวะอย่างนี้เศรษฐกิจก็ไม่ดีเงินบริจาคก็หายากแต่ที่สายสมก็ยังต้องหาให้ได้เดือนละ6 ล้านค่ะเป็นค่าใช้จ่ายในตอนนี้เราขยายไปที่เปิดแล้วตอนนี้คือ13สาขากำลังจะเปิดอีก4นะคะปัตตานีที่จะเสร็จปีหน้าแต่สิ้นปีนี้สระบุรีก็จะเสร็จค่ะสระบุรีนี้ก็มันเป็นเมืองที่ระเบิดหินมายาวนานนะคะไอ้ฝุ่นละอองน้อยๆเล็กๆละเอียดๆนะคะ
อืม ครับ
เห็นน้องๆที่ในพื้นที่ที่เป็นผู้หญิงค่ะพอเขาสูดเข้าไปสะสมพอมีลูกลูกเขาจะสมองฝ่อค่ะไม่ทราบเป็นเพราะอะไรก็เลยทำให้มีถึง
อืม
2,975 คนในจังหวัด สระบุรีอย่างเดียวเพราะฉะนั้นศูนย์สระบุรีน่าจะเสร็จภายในสิ้นปีนี้ค่ะต้นปีหน้าน่าจะเปิดได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ที่
ในส่วน ค่ะ
ดำริจะทำกำลังทำเพิ่งจะติดต่อประสานเรื่องที่ดินก็คือที่นครราชสีมาค่ะ
ครับ
นครราชสีมามีพิการสติปัญญา 9,000 กว่าเกือบหมื่นนะคะ
ค่ะ
ในลิสต์
อืม
ค่ะจำนวนมากค่ะก็ ทำให้ยังไงก็ต้องขอความเมตตาจากทุกภาคส่วนในสังคมนะคะช่วยกันร่วม ถวายเป็นพระราชกุศลกับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ท่านมีพระเมตตากับคนพิการสติปัญญาซึ่ง เกือบคิดว่าสังคมมักจะคิดว่าไม่สามารถพัฒนาได้ค่ะ
ค่ะสำหรับประชาชนทั่วไปสามารถที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนมูลนิธิช่วยคนปัญญาอ่อนแห่งประเทศไทยในพระบรมชินูปถัมภ์อย่างไรบ้างคะ
ค่ะก็เปิดเว็บไซต์ของมูลนิธิได้เลยค่ะแล้วก็เว็บไซต์ของมูลนิธิก็จะบอกเลยว่ามีศูนย์สาขาที่ไหนบ้างใครใกล้ที่ไหนก็ช่วยที่นั่นจะช่วยเป็นเงินบริจาคจะช่วยเป็นข้าวสารจะช่วยเป็นแพมเพิร์สจะช่วยเป็นวีลแชร์หรือจะช่วยเป็นอะไรก็ได้ที่ทุกท่านสามารถเพราะว่าเราไม่ได้ดูแลแค่ตัวน้องที่พิการนะคะอย่างที่สำนักงานใหญ่มูลนิธิค่ะอยู่ที่สี่แยกราชเทวีปากซอยเพชรบุรี 12 ค่ะ ตอนนี้ทุกท่านสามารถเดินเข้าไป walk in เข้าไปบริจาคก็ได้เพราะว่าทุกวันนี้ค่ะผู้ปกครองของเด็กที่พิการสติปัญญานะคะ ไม่ว่าจะสำนักงานใหญ่หรือทุกสาขา เขาก็จะมาเอาข้าวสารมาเอาน้ำมันพืชมาเอาอาหารมาเอานมไปเลี้ยงลูกเลี้ยงครอบครัวเพราะเขาจนคือเราไม่ได้ดูแลแค่ตัวเด็กอะค่ะทุกคนก็มารับเพราะว่าเราจะไปเยี่ยมเคสเราจะมีประวัติน้องๆสำหรับน้องที่พิการที่เขาต้องดูแลแล้วบ้านเขายากจนก็ยังมารับ อะไรปัจจัยสี่จากที่มูลนิธิอยู่เลยค่ะแล้วถ้าใครที่มีหรือในชุมชนไหนไปพบปะเห็นเด็กที่ถูกทอดทิ้งหรือเด็กที่ยังไม่ได้รับการพัฒนาก็แจ้งมาได้ที่มูลนิธิช่วยคนปัญญาอ่อนนะคะเว็บไซต์เปิดแล้วก็จะเห็นได้เลยค่ะแล้วมาทางมูลนิธิก็จะส่งคนเจ้าหน้าที่ไปดูแลแล้วก็อาจจะรับมาที่ศูนย์ที่ใกล้ใกล้บ้านเขาที่สุดนะคะเพราะว่าถ้าเปิดครบอีก4ศูนย์นะคะก็จะมีแทบทุกพื้นที่เรา มีภาคอีสานก็มีอุดรเป็นดูแลอีสานเหนือแล้วมีสุรินทร์นะคะดูแลอีสานใต้สุรินทร์นี่ก็ดูแลอยู่ที่อำเภอปราสาทนะคะแถวนั้นก็จะมีบุรีรัมย์ศรีสะเกษอะไรก็กาฬสินธุ์อะไรก็ไปได้ค่ะ
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านดร.สายสมวงศาสุลักษณ์นะคะประธานมูลนิธิช่วยคนปัญญาอ่อนแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ค่ะขอบพระคุณนะคะ
อากาศขอบคุณท่านผู้ดำเนินรายการและท่านผู้ชมทุกท่านด้วยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ